You can say what you want. I already know it's destiny.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลอง cushion ของ โฟร์ ยู ทู นะคะ ให้เพื่อนๆดูกันค่ะ เป็นรุ่น Sahara Soft Matte Cushion spf ห้าสิบ PA บวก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 นะคะ สี่บวกเลยนะคะ
จะบอกว่าตัวนี้หาซื้อยากมากเพราะหมวยไปหาซื้อแบบหลายครั้งมากๆเลยนะคะ จนตอนนี้เพิ่งจะได้มานะคะ แล้วก็ลองใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาลองทดสอบให้เพื่อนๆดูกันว่าเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
สำหรับ packaging ของน้องนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบตลับ cushion ปกตินะคะ ด้านในมีกระจกนะคะ แล้วก็มีพัฟแบบนี้เป็นพัฟ cushion มาให้เนาะ ก็จะเป็นแบบ minimal minimal หน่อยนะคะ แล้วก็เปิดออกมาก็จะมีพลาสติกนะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นเนื้อ cushion แบบนี้เป็นฟองน้ำแบบนี้ เหมือน cushion ตามปกติเลยค่ะ คำเคลมของเขานะคะ เขาบอกว่าเป็น medium to full coverage นะคะ ปกปิดตั้งแต่ปานกลางถึงสูงสุดเลย spf ห้าสิบ นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ finish แบบ matte นะคะ แต่แบบธรรมชาติ แล้วก็ให้ความรู้สึกบางเบาบนผิวนะคะ แล้วก็สามารถอยู่ได้ตลอดทั้งวันค่ะ ประกอบไปด้วยวิตามิน E นะคะ ที่จะช่วยเพิ่ม moisturizer ให้ผิวนะคะ โอเค คำเคลมค่อนข้างแรงมากนะคะ ปกปิดตั้งแต่ medium to full แต่บางเบา แต่ติดทนทั้งวันนะคะ พัฟ cushion ก็จะเขียนว่า โฟร์ ยู ทู ด้วยนะคะ จริงๆ packaging หมวยว่าโอเคเลยนะ ขนาดของเขาเนี่ยอยู่ที่ สิบ กรัมเนาะ จะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยคือราคาน่ารักมากๆเลย สามเก้าเก้า เรารู้สึกว่าลดแล้วก็จะเหลือ สองเก้าเก้า นะคะ อยู่ที่เพื่อนๆได้ราคาประมาณไหนมาแต่ราคาเต็มเนี่ยก็ สามเก้าเก้า นะคะ แต่เขาจะไม่มี refill มาให้นะคะ โอเค ตอนนี้คือหมวยหน้าสดเลยนะ เดี๋ยวจะมาลองข้างซ้ายให้เพื่อนๆดูก่อน เป็นใต้ตาก่อนเลยนะกันนะคะ สีค่อนข้างอมไปทางเหลืองมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอ่ะ ไม่ได้ชอบ cushion ที่เป็น feel แบบใช้แล้วรู้สึกเหนียวเหนอะหนะอะไรเงี้ย เราว่าน่าจะชอบตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างแห้งอยู่ อ่ะ ปกปิดรอบดวงตาได้ประมาณนี้ แสงไม่ค่อยนิ่งนะคะ แดดเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไป ตอนนี้คือแดดแรงมากแสบตามาก ก็จะเห็นว่ามันก็ยังพอมีอยู่นะ แต่มันก็ปิดไปได้เยอะพอสมควรนะคะ หน้าหมวยอาจจะแบบอย่างนี้นิดนึง เพราะว่าแดดแรงมากตอนนี้ มันค่อนข้างแนบไปกับผิวพอสมควรเลยนะ ถ้าเทียบกับ cushion แบบฝั่งเกาหลีที่มันจะรู้สึกเหมือนแบบเป็นวาวๆฉ่ำๆ อันนี้คือจะค่อนข้างแนบไปกับผิวนะคะ โดยปกติหน้าผากเนี่ยหมวยจะทาค่อนข้างบางเนาะ เพราะว่ามันจะเหมือนไปเน้นรอยเวลาที่เราแบบเลิกคิ้วอะไรอย่างงี้นะคะ อ่ะ ตรงนี้เรามีขี้แมลงวันนะคะ ก็จะเห็นว่าขี้แมลงวันก็ยังอยู่เห็นไหม ลงบางๆ finish ผิวประมาณนี้ค่ะ อีกชั้นหนึ่งนะคะ กดทีนึงแล้วก็กระจายไปทั่วหน้านะคะ เหมือนว่าถ้าทาหนาๆนะคะ ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าตัวจริงอะช่วงนี้เริ่มเป็นคราบแล้วอะ เราแนะนำว่าช่วงบนปากเนี่ยให้ทาแบบบางๆดีกว่า เอาออกดีกว่า จมูกเราลอกนะคะ มันก็ไปย้ำไปเน้นอยู่พอสมควร เราว่ามันเป็น cushion ที่เหมาะกับคนหน้ามันนะ แต่ว่าใดๆก็คือต้องบำรุงก่อน เพราะว่ามันแทบจะไม่เติมความชุ่มชื้นเท่าไหร่นะคะ มันค่อนข้างเบาเบาแบบคนที่ไม่ชอบอะไรแบบเหนียวเหนียวเนอะเนอะน่าจะชอบ แต่ว่าจะต้องบำรุงก่อน ไม่งั้นน่ะ ตรงไหนที่มันแห้งมันลอกอะไรเงี้ยมันจะยิ่งเห็นชัดเลย โอเคเดี๋ยวเรามาทาให้ครบทั้งหน้านะคะ เรารู้สึกว่าถ้าถูถูอ่ะแล้วมันจะดูเป็นคราบกว่า แต่ว่าถ้ากดกดอ่ะมันจะเนียนกว่านะคะ ข้างนี้เหมือนจะกดมากกว่าข้างนี้แล้วรู้สึกว่าเออมันเนียนกว่า เพื่อนๆลองแบบกดๆดูแล้วก็แตะทีๆนะคะ ถ้ากดคือเนียนมากๆเลยเพื่อนๆ เนียนเลยอ่ะ โอเคเรามาดูหน้าหมวยใกล้ๆกันนะคะ จะเห็นว่าช่วงใต้ตาเนี่ยมันยังกบได้ไม่มิดแบบไม่เท่าคอนซีลเลอร์นะ แต่ว่าก็พรางใต้ตาดำไปได้เยอะนะคะ เมื่อคืนนอนดึกได้ลาดู Netflix นะคะ เนื้อ cushion คือไม่ได้รู้สึกว่าเป็นงานผิวขนาดนั้นน่ะ คือมันรู้สึกหนานะคะ หนาเลยอะ แต่ว่ามันก็แนบผิวพอสมควรนะ มันไม่ได้ลอยเท้งเต้งนะคะ โดยรวมดีอยู่นะ แต่ถ้าใครจะหวังแบบปกปิดแต่บางเบาอย่างเงี้ย ไม่นะ เราว่าไม่เบา <laughs> รอยดำตรงนี้ รอยขี้แมลงวันต่างๆ ก็ยังชัดเหมือนเดิม ตรงนี้เป็นรอยแบบดำๆ รอยอะไรเงี้ย ก็ยังเห็นอยู่นะคะ ข้อดีหมวยว่ามันค่อนข้างแนบกับผิวพอสมควรเลยอะ แล้วก็เรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นคราบได้ง่ายนะ ถ้าใครที่จะใช้อ่ะต้องเลือกผลิตภัณฑ์พวกตัวบำรุงแล้วก็กันแดดดีๆเลย ขออนุญาตไม่ทาคอนะคะ เพราะชุดสีขาวเดี๋ยวคอเปื้อน โอเค เดี๋ยวเราไปแต่งหน้าให้เสร็จแล้วมาเจอกันค่ะ โอเคค่ะ กลับมาแล้วค่ะ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าผิวนะ ตอนที่ใช้แค่ cushion เฉยๆเนี่ย แอลรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยเนียนมาก แต่พอผสมกับแป้ง แป้งฝุ่น แป้งผสมรองพื้นเอยอะไรเอยแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยมันเข้ากับแป้งได้ดีมากเพื่อนๆแบบ คือเคยเจอไหมแบบบางทีรองพื้นกับแป้งมันไม่เข้ากันก็คือไม่เข้ากันแต่ว่าอันเนี้ยคือมันเข้ากันดีมากๆนะคะ <laughs> มันทำให้แป้งแบบสวยมากๆแบบ มันเป็นอะไรที่ลงตัว คือรู้สึกแบบ อยู่ๆก็หน้าแบบเด้งเลยอะทั้งๆที่เราก็แต่งหน้าคล้ายเดิมนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันมันตึบขึ้น มันดูแบบ มันดูจัดเต็มอะ เพื่อนๆจะเห็นว่าหน้ามันดูเนียนมาก แต่ว่าจริงๆแล้วอะหมวยทาแป้งคือบางมากๆนะคะ แล้วก็ทาแป้งฝุ่นบางมากๆ แต่ว่าเราจะไปแบบเน้นแบบปากเน้นตาอะไรอย่างเงี้ย เป็น make up ที่ดูชัด แต่ว่าจริงๆแล้วอะ ลงแป้งเบามากๆ เพราะว่าเราได้ลงเจ้าตัวนี้หนักมากแล้ว เราก็เลยคิดว่าถ้าลงแป้งหนักอีกมันน่าจะหนักเกินไปนะคะ ใช้ตาของเคที่ด้วยนะ ของกระแตนะคะ วันหลังเดี๋ยวจะมารีวิวเครื่องสำอางของคุณกระแตอาสยามให้ดูนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหมวยไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่น แล้วเดี๋ยวกลับมาดูผลลัพธ์ว่า cushion จะติดทนอะไรยังไงแค่ไหนติดแมสแค่ไหนนะคะ ไปละค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ผ่านมา ห้า ชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้สองทุ่มแล้ว เมื่อกี้เนี่ยหมวยไปกินบาร์บีคอนมานะคะ บาร์บีคิวพลาซ่า ปากเนี่ยจะเห็นได้ว่าคือออกไปหมดแล้ว แล้วก็ใส่แมสมาด้วย เดี๋ยวเอาแมสมาให้ดูนะคะ อันนี้เป็นแมสที่ใส่ไปนะคะ ข้างในเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงจมูกก็จะเป็นรอยนะ แล้วก็ตรงแก้มตรงนี้ที่กดก็จะเป็นรอยค่ะ ตรงที่เป็นช่วงเหล็กดัดอะจะเป็นรอย แต่ว่านอกนั้นก็คือไม่ค่อยเป็นเลยนะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นแบบป่องๆด้วยแหละ <laughs> มันก็จะแบบสัมผัสหลักๆก็คือตรงนี้ ซึ่งก็ติดออกมานะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าจมูกก็คือหลุดออกมา แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นขีดๆนิดนึง เพราะว่ารองพื้นหลุดนะคะ แต่ว่าก็โอเคแบบมันไม่ได้หลุดน่าเกลียดอะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันผ่านมาห้าชั่วโมงแล้วนะเพื่อนๆ แต่ว่าหมวยยังรู้สึกว่าหน้ายังโอเคอยู่แบบไม่ได้มันเมือกอะไรขนาดนั้น คือวันนี้ทั้งวันเนี่ยไปกินบาร์บีคิวพลาซ่า แล้วก็ไปเดินเล่นในห้างแล้วก็ที่แบบข้างนอกห้างบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ก็เรายังไม่ได้แบบโดนแดดแบบจริงจังอะไรมากมาย แต่เราก็รู้สึกว่ามันคุมมันโอเค เพราะว่าโดยพื้นฐานเราเป็นคนที่หน้ามันมากๆนะคะ ถ้าเกิดมันเอาไม่อยู่นี่มันก็จะไม่อยู่เลยนะ แต่อันนี้ก็คือมีน้ำมันออกมาแค่บางๆ ไม่ได้น่าเกลียดเลย เพื่อนๆเห็นว่ามันเงานะ เพราะว่าเราใช้ไฟแบบไฟวงกลมเนาะ มันจะสะท้อนสีนิดนึง แต่ว่าตัวจริงก็คือไม่ได้เงาอะไรขนาดนั้นนะคะ สำหรับเรื่องคุมมันนะคะ หมวยก็เลยให้ผ่านเลยนะคะ เพราะว่าถือว่าคุมมันได้ดีมากๆเลยค่ะ ส่วนเรื่องความติดทนนะคะ เราก็ว่ามันติดทนนะ ตรงที่มันไม่ได้แบบสัมผัสกับแมสโดยตรงอ่ะ มันก็ยังอยู่แบบอยู่ครบนะคะ แต่ตรงที่แบบว่าเป็นรอยกดของแมสอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีหลุดออกไป หลุดออกไปเนี่ยมันก็คือจะหลุดไปเลยนะ มันเป็นแบบหลุดไปเลยอ่ะ ก็คือจะเป็นคนละสีเลยนะคะ ส่วนเรื่อง finish ที่ได้นะคะ ตอนทาเดี่ยวๆเราก็รู้สึกว่าเออมันโอเคระดับหนึ่งนะ แต่ก็ไม่ได้ว้าวมาก แต่พอมันไปรวมกับแป้ง ไปรวมกับแป้งฝุ่นแป้งพัฟ คือมันเข้ากันดีมากๆเลยอะ่ะ ไม่รู้ทำไม ก่อนหน้านี้หมวยใช้กับแป้งของลอล่านะคะ ที่เป็นแป้งผสมรองพื้น มันก็เข้ากับลอล่าได้ดีแล้ววันนี้นะคะ หมวยก็ใช้กับแป้งเซนโดริตลับเขียวอันเนี้ยใช้ได้ดีก็คือมันเข้ากับแป้งได้ดีมากๆเลยนะคะ finish ที่ได้มันโอเคอะแบบใครที่บอกว่าเบื่อกับ cushion ที่ใช้แล้วหน้าเมือกหน้ามัน แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยติดทนเลยไม่เหมาะกับอากาศบ้านเราเลยอะไรเงี้ย เราว่าตัวเนี้ยเหมาะมากๆ เหมาะคนหน้ามันนะคะ แต่ว่าเป็นหน้ามันที่ไม่ขัดน้ำนะ แล้วก็หน้าไม่ลอก ถ้าวันไหนที่หน้าลอกขึ้นมานะคะ มันจะไปแบบเน้นตรงนั้นมากๆเลย หมวยแนะนำว่าให้ใช้วันที่เรารู้สึกว่าหน้าเราผ่านการบำรุงมาอย่างดี แล้วก็อย่างวันนี้หมวยอะก็คือใช้ตัวบำรุงแล้วนะคะ จะเป็นน้ำตบฮาดาลาโบสีฟ้านะคะ เราก็ใช้แบบชโลมไปทั่วเลย แล้วก็ใช้ตัวนี้ต่อ finish ก็คือแบบมันเข้ากันดีมากๆนะคะ แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่ากับกันแดดจะเป็นยังไงนะคะ แบบแต่ละยี่ห้อจะเป็นยังไงก็ต้องลองกันดูอีกทีนึงนะคะ และสำหรับเรื่องสีนะคะ เขามีทั้งหมด สาม สี และเบอร์หนึ่งเนี่ยเป็นเบอร์ที่ขาวที่สุดแล้วนะคะ แต่อย่างหมวยใช้เนี่ยก็ยังรู้สึกว่าสีมันค่อนข้างเข้มกว่าผิวนะ คือเวลาที่เราแบบมีไฟแบบนี้ เวลาทามันจะเหมือนจะขาวเพราะมันสะท้อนใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวจริงอ่ะจะรู้เลยว่าทาไปปุ๊บสีมันเหมือนมัน drop กว่าสีผิวแล้วจริงๆนะคะ ดังนั้นก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าใครที่ขาวมากๆเนี่ยหมวยว่ามันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นคนขาวเหลืองปกติ หรือว่าแบบถ้าเป็นแม็กอะเป็นประมาณ เอ็น ซี ยี่สิบห้า สามสิบ โอเค แต่ถ้าสักสองศูนย์ สิบห้า อย่างเงี้ย เราว่ามันจะเข้มไปแล้ว โอเคค่ะ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆ ใช้แล้วเป็นยังไงอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้หรือว่าอยากให้รีวิวอันไหนเป็นพิเศษ ก็มาคอมเมนต์กันนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจกันนะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ มีแต่กำลังใจจากเพื่อนๆเลยค่ะ วันนี้หมวยเล็กไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ